อจากว่าเราจะพูดถึงเรื่องของผู้สนับสนุนรายการแล้วและก็ที่ผ่านมาดีเจใจดีก็ได้พูดถึงเรื่องของโรคตับปักเศษจากไวรัสนะคะก็ผ่านไปอีกหนึ่งความปรารถนาดีของดีเจใจดีนะคะในช่วงนี้ดีเจใจดีนะคะก็คงเป็นเรื่องของเอนไซม์มาฝากคุณผู้ฟังนะคะอยากจะเล่าเรื่องของเอนไซม์ให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันสักหน่อยหนึ่งนะคะเพราะว่าเอนไซม์นั้นคืออะไรนะคะแล้วก็มีหน้าที่อย่างไรกับร่างกายของเรานะคะมีหลายๆท่าน จะมีคที่ยังไม่เคยรู้เรื่องมาก่อนเลยว่าเอนไซม์คืออะไรใช่ไหมคะ เอนไซม์ inside, นะคะในตัวของเรานี้ก็เปรียบเสมือนกับว่านะคะเปรียบเสมือนกับสมุดบัญชีเงินฝากนั่นเองนะคะคุณผู้ฟังคะลองฟังดูนะคะว่าเกี่ยวข้องอะไรกับเงินฝากนะคะอย่างดรเอ็ดเวิร์ดฮาวเวลนะคะนักวิจัยระดับมือกะทิเลยนะคะเริ่มศึกษาเรื่องเอนไซน์ในอาหารนะคะกับสุขภาพมาตั้งแต่เมื่อปีพศ2473แล้วนะคะได้เขียนหนังสือดีๆนะคะเอาไว้นะคะดีใจใจ,ใจดีก็ได้มีโอกาสได้ไปศึกษาเรื่องของเอนไซม์แล้วก็อ่านดู ะะการที่พู้จนก,การของเอนไซม์ในหนังสือเขาแนะนําว่าถ้าร่างกายของเราก็เปรียบเสมือนสมุดบัญชีสะสมเอนไซมนั่นเองนะะเพราะว่าเซลล์ในร่างกายจํานวนนับล้านล้านเซลล์เลยะะทำงานกันตลอดเวลาเพื่อรักษาระดับเอนไซม์ให้สมดุล เพื่อระบบต่างๆของร่างกายจะทํางานได้ดีตามปกตินะคะดังนั้นนะคะเอนไซม์ Inside ในอาหารที่เรารับประทานเข้าไปจึงเป็นแหล่งเสริมเพียงแห่งเดียวจากภายนอกนะคะเมื่อร่างกายเผชิญกับการติดเชื้อไวรัส การออกกําลังกายที่หนักแล้วก็หักโหมเกินไปนะคะหรือแม้แต่ความเครียดนะคะอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่อากาศไม่บริสุทธิ์นะคะอารมณ์โมโหโโสโวกนี้นะคะการกินอาหารที่มีแต่ไขมันนะคะเหล่านี้ก็จะเป็นภาวะที่สูญเสียเอนไซม์มากๆเลยนะคะระดับการสะสมในสมุดบัญชีก็จะลดลงด้วยนะคะร่างกายก็จะเผชิญกับสภาวะล้มละลายวิธีแก้ก็คือหาเอนไซม์ฝากในสมุดให้ทันท่วงทีนะคะโดยการรับประทานเอนไซ์ พืชสดหรือว่าเอนไซม์เสริมสําเร็จรูปนการจากบริษัทไบโอออกซีก็ได้เหมือนกันนการซึ่งจะช่วยตั้งแต่การย่อยอาหารสร้างเสริมเนื้อเยอื่อแล้วก็เติมเอนไซม์ที่ระบบเผาผลาญพลังงานโดยตรงเลยนะคะคุณผู้ฟังคะซึ่งก็จะทําให้คุณสดชื่นแล้วก็ปฏิบัติงานต่างๆได้ตามปกตินั่นเองนะคะซึ่งการรับประทานผักและวก็ผลไม้สดนั้นก็มี ปริมาณเอนไซม์เพียงพอสําหรับการย่อยตัวเองของมันเท่านั้นนะคะไม่เพียงพอที่จะไปสะสมไว้ในร่างกายนะคะหรือว่าไปสะสมเอนไซม์บัญชีฝากของเรานะะในร่างกายนะคะความมหาจรรย์ของเอนไซมนี้นะคะว่ากันไปแล้วนะคะเมื่อเราเนี่ยจัดเป็นงานช่างสรรค์ที่มหาจัจย์มากเลยนะคะเปรียบได้กับกรดฮีมะเพราะแต่ละคนจะมีแบบแผนที่เหมือนกันอย่างหนึ่งซึ่งจะมีผลต่อภาวะสุขภาพนะยะ แ,แผลนี้ก็เป็นผลมาจากศักยภาพของเอนไซม์นั่นเองนะคะซึ่งจะมากน้อยต่างกันไปตามโครงสร้างและก็พันธุกรรมของคนนั้นๆตัวอย่างเช่นนะคะสมาชิกในครอบครัวเดียวกันนะคะแต่มีรูปร่างต่างกันนะคะปัญหาสุขภาพที่ไม่เหมือนกันด้วยนะคะชอบอาหารต่างชนิดกันก็มีเหมือนกันนะคะก็ทั้งนี้ก็เพราะว่าความแตกต่างทางพรรทุกรรมนั่นเองนะคะแล้วเอนไซม์นะคะคืออะไรล่ะนะคะหลายๆท่านก็อยากจะรู้เหมือนกันนะคะ ก็เป็นที่ทราบกันดีแล้วนะคะว่าวิตามินแล้วก็แร่ธาตุเป็นสิ่งจําเป็นสาหรับการมีสุขภาพดีเช่นเดียวกันกับสมุนไพรหรือว่าอาหารเสริมอื่นๆนะคะก็มีความสําคัญแล้วก็เป็นที่รับรู้กันอย่างกว้างขวางนะคะส่วนสําหรับเอนไซม์นั้นนะคะก็ได้มีการศึกษาในแง่ชีวเคมีกันมาช้านานแล้วนะคะแต่ความรู้เกี่ยวกับการใช้เอนไซม์เป็นอาหารเสริมหรือว่าใช้ในการ บำบัดโรคนั้นยังไม่แพร่หลายเท่าไหร่นะคะเอนไซม์เป็นสารกลุ่มโปรตีนนะคะคุณผู้ฟังคะที่ร่างกายของเราได้รับจากการรับประทานอาหารแล้วก็สร้างขึ้นเองนะคะซึ่งเอนไซม์เหล่านี้นะคะมีอยู่ก่อนที่ร่างกายจะมีปฏิกิริยาเคมีใดๆเกิดขึ้นเลยนะคะแม้กระทั่งวิตามินแร่ธาตุหรือว่าฮอร์โมนก็ไม่สามารถทํางานได้นะคะถ้าหากร่างกายเราไม่มีเอนไซม์นะคะหรือว่าขาดเอนไซม์นั่นเองนะคะ เอนไซมมีขนาดเล็กมากเลยนะคะจนไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะคะแม้แต่ใช้กล้องจุลทรรศน์ที่มีกําลังสูงสุดแล้วก็ตามเอนไซม์เป็นตัวเร่งปฏิกิริยานกครซึ่งเป็นพลังงานแห่งการขับเคลื่อนที่ทําให้เราสามารถทํางานต่างๆได้อย่างมีสุขภาพดีนั่นเองนะคะเล่ากล่าวได้ว่านะคะเราไม่สามารถดํารงชีวิตอยู่ได้หากร่างกายเราไม่มีเอนไซม์นะคะ แหล่งผลิตเอนไซน์นั้นอยู่ไหนบ้างใช่ไหมคะก็เอนไซน์ที่ใช้ในกระบนวนการเผาผาลาญพลังงานนั้นนะคะทั้งหมดจะสร้างขึ้นเองในร่างกายนะคะซึ่งมีความสําคัญกับทุกขั้นตอนของการย่อยอาหารถ้ายุเรามากขึ้นนะคะและก็ความเครียดมีผลให้การสร้างเอนไซน์เหล่านี้ลดลงมากเลยนะคะคุณผู้ฟังคะวนเอนไซม์จากอาหารนั้นนะคะอย่างเช่นว่าพืชผักผลไม้แล้วก็จะคงความสามารถในการย่อยอาหารก็ต่อเมื่อยังไม่ผ่านการปรุงสุกนะคะไม่ผ่านการ ต้มสุกหรือว่าทำให้สุกนั้นเองนะคะแม้แต่เครื่องปั่นผลไม้นะคะก็ทำลายเอนไซม์ไปแล้วนะคะตัวยอย่างเช่นว่ากล้วยสุกนะ,ะที่เกิดจากกล้วยดิผ่านกระบวนการทำงานของเอนไซม์ในผลกล้วยนั้นเองนะคะก็จะทำให้กล้วยสุกอ่อนนุ่มแล้วก็มีรสหวานใช่ไหมคะคุณผู้ฟังะคะที่มาอันมาจะจันอีกแห่งหนึ่งของเอนไซมนั่นก็คือเอนไซม์เสริมเพื่อช่วยย่อยอาหารเอนไซม์ inside เหล่านี้นะคะก็จะกัดจากเอนไซม์ ในพืชเน,นะคะเนื่องจากการผลิตเอนไซม์ไม่สามารถทําให้ได้เหมือนกับการสังเคราะห์วิตามินและก็แร่ธาตุนะคะเราจนต้องปลูกพืชแล้วก็ผ่านกระบวนการสกัดในห้องปฏิบัติการนะคะเอนไซม์เสริมเพื่อช่วยย่อยอาหารก็จะบรรจุลงในขวดนะคะแล้วก็รับประทานพร้อมกับอาหารหรือว่าช่วยย่อยโดยเฉพาะในมื่ออาหารนั้นๆนะคะซึ่งจะเป็นการช่วยย่อยทั้งระบบ นะคะตั้งแต่หลอดอาหารถึงลำไส้ส่วนปลายเลยนะคะเอนไซม์อื่นๆที่บริโภคได้ก็เป็นพวกเอนไซม์าจากสัตว์นะคะแล้วก็เอนไซม์แพนครีตินอย่างนี้นะคะก็จะได้จากตับปอ,อนของหมูหรือว่าของวัวนะคะที่ถูกฆ่าแล้วนะคะเอนไซม์แพนครีตินนี้จะทํางานได้ในภาวะที่เป็นด่างเท่านั้นนะคะดังนั้นมันจะเริ่มทํางานในส่วนของลำไส้เล็กซึ่งมีภาวะเหมาะสมกับการย่อยสลายไขมันนะคะ,น,ะ,คะนอกจากนี้นะคะยังมีเอนไซม์เฉพาะอีกสาม ชนิดนะคะก็จะได้แก่พวกเอนไซม์บรอมิเลนนะคะสกัดจากต้นสับปะรดนะคะเอนไซม์ปาเปนนี้ก็สกัดจากต้นมะละกอนะ,ะ่ะซึ่งใช้ทําให้เนื้อนุ่มหรือเอนไซม์เปปซนนี้นะคะซึ่งย่อยโปรตีนในกระเพาะอาหารก็สามารถพบได้จากกระเพาะของหมูและก็ทํางานในสภาวะที่เป็นกรดเท่านั้นนะคะพูดถึงเอนไซมนี้มีแต่ต้องเป็นของสดเท่านั้นนะคะคุณผู้ฟังค่ะ ทีนี้ถามว่านะคะทำไมเราจึงต้องการเอนไซม์นะคะก็ต้องตอบอย่างนี้เลยในการรูบฟังกานร่างกายจําเป็นต้องใช้เอนไซม์เมื่อเราทานอาหารที่ผ่านการใช้ความร้อนนะคะในปัจจุบันนี้การปรุงอาหารผ่านการแปรรูปต่างๆนะคะเนื่องจากว่าเอนไซม์ก็จะถูกทําลายไปด้วยความร้อนนะคะอย่างเช่นการต้มไมโครเวฟการหุงต้มแบบใช้แรงดันนะคะแม้กระทั่ง การนึ่งที่อุณหภูมิสูงถึงแค่48องศาเซนติเกรดนะคะก็ทําให้เอนไซม์สูญเสียคุณสมบัติไปแล้วนะคะหรือแม้กระทั่งการคั้นน้ําผลไม้ด้วยเครื่องนะคะความร้อนที่เกิดขึ้นก็ยับยั้งการทํางานของเอนไซม์ไปแล้วนะคะคุณผ,ผู้ฟังคะเดี๋ยวช่วงหน้าดีเจใจดีจะเล่าเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บให้ฟังอีกนะคะแต่ช่วงนี้ เรื่องของเอนไซม์ไปพอของปากของคอนะคะเดี๋ยวช่วงนี้ที่เจรใจดีมอบผลงานเพลงเพราะๆให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันเอกและกันนะคะผลงานเพลงนี้นะคะฟังแล้วนะคะก็จะให้กำลังใจนะคะแล้วก็สนุกสนานไปด้วยในตัวเลยนะคะผลงานเพลงเพราะๆนี้นะคะคือผลงานเพลงเขาเรียกว่าผู้ชนะนะคะคือชนะทุกอย่างนะคะชนะโรคภัยไข้เจ็บนะคะชนะโรคร้ายชนะความกลัวชนะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ดีเจใจดีขอเป็นกําลังใจให้ทุกทกท่านเลยนะคะที่วันรายการของดีเจใจดีอยู่นะคะวันนี้ดีเจใจดีอาจจะคีดต่ําไปนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าไปจัดหลายสถานีนะคะสามชั่วโมงผ่านมาแล้วนะคะก็เป็นถือว่าเป็นชั่วโมงสุดท้ายนะคะช่วงชั่วโมงที่สามนะคะก็ขอบคุณมากเลยนะคะสําหรับทุกทกท่านที่ติดตามรายการของดีเจใจดีนะคะดีเจใจดีก็ขอให้กําลังใจกับทุกท่านนะคะดูแลสุขภาพกันดีๆนะคะ ทุกชีวิตมีค่านะคะรักษาตัวเองอย่าให้ป่วยค่ะแต่สิ่งหนึ่งนะคะที่คุณผู้ฟังควรจะชนะเป็นอันดับแรกนั้นก็คือเรื่องของหัวใจนะคะคือชนะใจตัวเองนะคะแล้วก็ควบคุมความรู้สึกอย่าให้เครียดอย่าให้อารมณ์ฉุนเฉียวนะคะเพราะว่าความเครียดซึ่งนำพาถึงเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บในสุขภาพของคุณรู้ฟังด้วยนะคะ ผลงานเพลงนี้นะคะมอบพิเศษสาหรับทุกๆท่านนะคะที่ฟังรายการของดีเจใจดีอยู่ในการดีเจใจดีก็เรียกว่านะคะไม่มีใครแนะนําผลงานเพลงเข้ามาดีเจใจดีก็เลยจัดแต่ผลงานเพลงที่ดีเจใจดีคัดสรรแล้วนะคะก็เป็นผลงานเพลงที่ให้กำลังใจและก็ตัวเองก็ชอบด้วยนะคะก็ถือว่านะคะเราก็มีความสุขไปพร้อมๆกันเลยนะคะกับผลงานเพลงผู้ชนะค่ะ